วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นเมนูชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ปั่นกันบ้างนะคะเอาจริงนะ อร่อยมากอะ่ะ เป็นลาเต้ปั่นที่แบบคือกาแฟไม่ได้เข้มมากนะคะแมคคาเดเมียนี่แบบชัดเจนมากอะ่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นเมนูชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ปั่นกันบ้างนะคะ หรือว่าชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ frappe นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นกาแฟเน่ก็จะใช้เป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ ก็คือตัวเบอร์ 4 ของเรานั่นเองค่ะ และเน่ก็จะมีไซรัปแมคคาเดเมียนะคะ เพราะว่าชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ก็ต้องมีไซรัปแมคคาเดเมียเน่ใช้เป็นของดาวินชีนะคะ และเนี่ยก็จะมีซอส cheesecake ค่ะ ก็เป็นของดาวินชีเหมือนกัน มีนมสดรสจืดของเมจินะคะ และเนี่ยจะมีนมผสมมาเพิ่มความหวานมันค่ะ ก็เป็นนมข้นหวาน 2 กระป๋อง แล้วก็ข้นจืด 1 กระป๋องที่เรามาผสมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ไว้ในขวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผงปั่นของดาวินชีด้วยนะคะ ก็เพื่อที่ว่าตัวผงปั่นเนี่ยจะช่วยให้เครื่องดื่มเราเนื้อเนียน แล้วก็ปั่นแล้วเนี่ยดื่มหมดแก้วรสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ไม่มีการแยกชั้นของน้ำกับน้ำแข็งค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ เน่จะมาทำเป็นสูตร 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ กับเมนูชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ปั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกาแฟกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับกาแฟค่ะ 16 ออนซ์เนี่ย เดี๋ยวเน่ใช้กาแฟที่ 2 ช็อตนะคะ ก็คือจะเป็นด้ามชงน้ำไหล 2 ทางแบบนี้ แล้วก็บาสเกต 2 ช็อตนะคะ เราก็ใส่กาแฟมาเลย แล้วเน่ก็จะดึงกาแฟเท่ากาแฟเย็นค่ะเพราะฉะนั้นพอดึงเท่ากาแฟเย็นก็คือ 2 ช็อตนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำกาแฟ 2 ออนซ์ น้ำกาแฟ 2 ออนซ์ค่ะ โอเค อ่ะ ได้กาแฟมาเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องรอค่ะ เราก็มาทำในส่วนผสมกันก่อนต่อเลยนะคะสำหรับส่วนผสมที่เน่จะมาปั่นนะคะ นมสดรสจืดค่ะ เราจะใส่ที่ 4 ออนซ์นะคะ นี่ก็เทเลยค่ะ 4 ออนซ์ นี่นะ 4 ออนซ์ 4 ออนซ์ แล้วก็ไซรัปแมคคาเดเมียค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมของถั่วนะคะ แมคคาเดเมียเน่จะใส่มาที่ 2 ปั๊มหรือว่า 15 ml ค่ะ 1 2 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเพิ่มความหวานมันค่ะ ด้วยนมผสมนะคะเน่ใส่นมผสมลงมา 1 ออนซ์ค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะได้หวานมากๆ ก็เพิ่มตัวนมผสมได้เลยนะคะ เป็นออนครึ่ง 2 ออนอะไรแล้วแต่เลยค่ะ แต่เน่สำหรับเน่คือ 1 ออนกำลังดีสำหรับเน่แล้วนะคะ เน่ก็เลยจะใส่นมผสมลงไป 1 ออนค่ะ นี่นะคะ ถ้าไม่ได้ผสมไว้แบบนี้ก็จะเป็นนมข้นหวาน 20 ml แล้วก็นมข้นจืด 10 ml ค่ะ แล้วก็เป็นนมผสมเท่ากับ 30 ml นะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน แล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟของเราค่ะ 2 ออนนะคะ พอเราได้มาแล้วเราก็มาเทใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปั่นค่ะ 1 ช้อนนะคะ ก็คือ 1 ช้อนตวงพลาสติกแบบนี้ค่ะ หรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนี่นะคะ ประมาณนี้ 1 ช้อนพอค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วตามด้วยน้ำแข็ง 1 แก้วค่ะ ปิดฝาแล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะสำหรับเครื่องปั่นแอลตันตัวนี้นะคะ ก็คือเขามีกำลังไฟแรงมากๆ เราสามารถปรับได้นะคะ ระดับความแรงค่ะเนี่ยใส่แค่เอาแค่ตรงกลางๆพอนะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะ เรียบร้อย ทีนี้ก่อนที่เราจะเทกาแฟปั่นของเราลงมานะคะ เนี่ยจะมาโรยแก้วด้วยซอสชีสเค้กก่อนนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวเด่นของเรานะคะ เพราะว่าเขาคือชีสเค้กแมคคาเดเมียปั่น เพราะฉะนั้นชีสเค้กต้องไม่เบาค่ะ เนี่ยก็ใส่ลงมานะคะ ประมาณนี้เยอะๆเลย แต่ว่าถ้ายังไงแล้วหวานมากหวานน้อยชอบมากชอบน้อยก็ลองปรับของเต็งดูได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเทกาแฟใส่ค่ะ เห็นไหมคะ กาแฟของเราก็จะ เนียนกริบ แล้วก็ใส่ไปให้หมด โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาเป็น ชีสเค้ก แมคคาเดเมียลาเต้ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตร 16 ออนนะคะ เดี๋ยวนี้มาทำเป็นสูตร 22 ออนให้ค่ะสำหรับร้านที่ขาย 22 ออนนะคะ มาทำกัน สำหรับ 22 ออนนะคะ เราก็ยังใช้กาแฟ 2 ช็อตเหมือนเดิมนะคะ กดกาแฟมาก่อนเลย 2 ช็อต เนจะดึงน้ำกาแฟที่ 3 ออนนะคะ กดปุ่ม 3 ออนค่ะ พอเราเซตเครื่องไว้แล้วก็ง่ายละโอเค น้ำกาแฟมาแล้ว เราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะสำหรับส่วนผสมค่ะ สูตร 22 ออนนะคะ นมสดรสจืดค่ะ เนจะใส่ที่ 5 ออนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 5 ออน นมสด 5 ออนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาใส่ตัวไซรัปแมคคาเดเมียดาวินชีกันนะคะ ที่ 3 ปั๊มค่ะ หรือว่าประมาณ 20 ถึง 22 ml แถวๆนี้นะคะนี่กดเลยละกัน 3 ปั๊มเนาะ 1 2 3 เสร็จแล้วเราจะมาเพิ่มความหวานมันนะคะ ด้วยนมผสมค่ะ นมผสมเนี่ยจะใส่มาที่ประมาณ 40 ml นะคะ เพราะว่าพอเป็นแก้วใหญ่ขึ้นก็หวานมันเพิ่มขึ้นจะได้อร่อยๆนะคะ 40 ml ค่ะ ก็จะเป็นนมข้นหวานเนี่ยที่ประมาณสัก 25 แล้วข้นจืด 15 ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นถ้าคนที่ไม่ได้ผสมเอาไว้ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเทใส่เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟที่เราทำเอาไว้ค่ะ กาแฟ 3 ออนซ์นะคะ เราก็ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยผงปั่นค่ะ ของดาวินชีนะคะที่ 1 ช้อนค่ะ 1 ช้อนนี่นะคะ ใส่ไป น้ำแข็ง 1 แก้วเต็มนะคะ ใส่ไป แล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ กดให้น้ำแข็งสะดุ้งนิดนึง แล้วก็ แป๊บเดียวค่ะ ประมาณสัก 10 วินาทีเท่านั้นแหละ แล้วเราก็มาโรยซอสชีสเค้กนะคะ ก็โรยกันไปเลยค่ะ เอาให้แบบ ดูอลังการงานสร้างนิดนึงก็ได้นะคะ นี่ เพราะว่ามันจะได้ไปช่วยให้มันแบบกาแฟเราหอมหวานขึ้นด้วยนะคะ ก็ใส่ตามที่เราอยากจะใส่เลย ถ้าหากว่ามันไม่ไปตามที่เราชอบ เราก็ช้อนนะคะ มาขูดได้เนี่ยค่ะ ขูดให้เต็มแก้วเลยอย่างนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากาแฟปั่นของเราค่ะ มาใส่ได้เลย บางทีนะคะ เราอาจจะมีความแบบว่าโรยซอสชีสเค้กไปที่ฝาอีกก็ยังได้เลยนะคะเนี่ย ก็แล้วแต่กิมมิกร้านเราเลยนะคะ อยากที่จะแบบว่าตกแต่งยังไงเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟใส่ให้เต็ม โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่า แก้ว 16 ออนซ์กับ 22 ออนซ์เนี่ยค่ะ เราได้มาเป็นกาแฟปั่นนัวๆยังไงบ้าง มาชิมกัน เดี๋ยวเนชิมแก้ว 16 ออนซ์ก่อนนะคะ ปั่น เอาจริงนะ อร่อยมากอะ <laughs> เพราะว่ามันจะหอมอะค่ะ เป็นกาแฟปั่น เป็นลาเต้ปั่นที่แบบ คือกาแฟไม่ได้เข้มมากนะคะ ก็จะนุ่มๆ แล้วก็หอม แล้วก็เข้มกาแฟแบบเข้มนุ่มอะค่ะ หอมอะ คือจะมีความหอมกลิ่นถั่วนะคะ แล้วก็หวานๆเบาๆแบบนั้นเลยค่ะ มันนิดๆอย่างนั้น แต่กลิ่นถั่วแบบแมคคาเดเมียนี่แบบชัดเจนมากอะ อร่อย เขาจะมีความหวานเบาๆ หอมๆ แล้วก็มีกลิ่นของชีสเค้กค่ะ หวานหวาน มีความหวานของชีสเค้กอะ นิดๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่านี้คือเน่ยังไม่ได้แบบคนให้หมดแก้วอะค่ะ ก็คืออาจจะได้ความซอสชีสเค้กที่มันหล่นมาใต้แก้วแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบเหมือนได้ flavor ของชีสเค้กมานิดๆอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก เรียกว่านะ อารมณ์มันอาจจะเหมือนกับเวลาที่เราทาน macadamia cheesecake ที่เขาเป็นเค้กจริงๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะน่าจะได้แบบนั้นเลยค่ะก็รสชาติจะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะนี่มาแชร์ให้ค่ะสำหรับเมนูชีสเค้กแมคคาเดเมียปั่นนะคะมาเป็นแบบสูตร 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะก็ร้านไหนที่ขายสูตรแบบไหนก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะสูตรนี้ผ่านแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็มา ชิมให้แล้วก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะอย่าลืมนะถ้าชอบก็กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆแบบนี้มาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากให้มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงก็บอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะวันนี้ไปลองทำกันได้เลยค่ะเพิ่มอีกหนึ่งเมนูขายกันได้เลยนะคะชีสเค้กแมคคาเดเมียลาเต้ปั่นค่ะขอบคุณค่ะ